The Voice Presented by True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน Oppo อาร์ เซเว่น Lite ขอต้อนรับกลับเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของรอบ Battle และคู่สุดท้ายที่จะขึ้นเวที Battle กัน ก็คือลูกทีมของโค้ชก้อง คุณไก่กับคุณนก
เพราะว่าพี่พี่ไก่เขาเก่งด้วยค่ะเขาเป็นอาจารย์ด้วยแล้วก็เก่งอ่ะ รู้สึกแบบเหลือตัวนิดเดียวเลย เหลือตัวเล็กเลย
Torn between two lovers,
เสียงแกใสมาก โอ้โห แบบสุดยอดอะเหมือนกับแบบว่าฟ้าส่งมาให้คู่กันอะเป็นสัตว์ปีกทั้งคู่เลยอะ <laughs> ชื่อไก่ชื่อนกอย่างเงี้ยค่ะยังว่าเอ๊ะสองคนร้องกันไปร้องกันไปจะเป็นเกาหรือเปล่าเนี่ย
จัดเพลงนี้มาให้พี่ทั้งสองคน
ถูกวัยทีเดียว
Too Much Heaven นี่
Nobody gets too much heaven no more. It's much harder to come by. I'm waiting in line.
เพลงนี้มีความหมายมาก มันเป็นความรักที่แบบไม่มีวันตาย แล้วก็เป็นความรักที่จริงจริงใจที่สุด
นกก็เลยคิดว่าเพลงเนี้ยมันไม่มีใครเหมาะสมที่จะมอบให้เท่ากับลูกสาวของนกทั้งสองคน
เขาก็จะตีความไปคนละแบบ พี่นกนี่มีลูกสาวนะฮะ พี่ไก่นี่มีลูกชาย มันทำให้เขามี inner ที่จะแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่
Love is such a beautiful
ตอนนี้เรามีภาษา
จริงๆเหมือนเมื่อกี้ติดใจกับพี่ก้องตั้งแต่ทีแรกนะตรง loving such a beautiful thing น่าจะมีประสานตั้งแต่
ใช่
นกร้องเสียงประสานไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าถ้าคุณนัทบอกบอกร้องให้นกฟังงั้นนกก็จะจำได้ แต่ให้นกนึกเองนึกไม่เป็น
ได้ค่ะได้ค่ะพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยไม่เคยร้องเพลงแบบที่ต้องประสานเสียงกันมาก่อน ก็จะมีงงงบ้างอะค่ะแต่ว่าความน่ารักที่แนทและพี่ๆเห็นเหมือนกันคือเหมือนเหมือนพี่ทั้งสองคนเหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะค่ะแววตาและความอยากรู้อยากได้วิชาของเขามันเหมือนเหมือนเด็กเลยอะซึ่งน่ารักมากค่ะ
มันเป็นการยากค่ะ คือเราต้องใช้ทั้งหูเนี่ยฟังเสียงระดับเสียงของพี่นก ระดับเสียงพี่นกตรงไหน และพี่นกหยุดหยุดหายใจตรงไหน พี่นกเข้าท่อนไหนคือมันสองอย่างเลย และและไหนจะเสียงประสานเราอีก จะต้องให้ตรงอะไรอย่างเงี้ยมันยากยากตรงนี้ค่ะ
นกก็จะต้องกลับไปซ้อมกลับไปทำการบ้าน แล้วก็พยายามฝึกข้อบกพร่องก็คือเสียงประสานเนี่ยให้มากๆ แล้วก็รอดูว่าเดี๋ยวมาซ้อมกับวงอีกทีว่านกจะทำสำเร็จไหมทำได้ไหม
Nobody gets too much heaven no more. It's much harder to come by.
I'm waiting in line.
เห็นความเป็นตัวจริงครับ เห็นนักร้องตัวจริง เห็นความเป็น professional เวลาเขาร้องเนี่ยเพลงเพลงมันเข้าปากมาก มันเหมือนแบบไม่ไม่ต้องมานั่งดูเนื้อ ไม่ต้องมานั่งจำเนื้อ เหมือนทุกอย่างมันอยู่ในหัวเขาอยู่แล้ว เขาสามารถที่จะปล่อยออกมาได้เลย
แอบสังเกตเห็นคือทั้งสองคนเนี่ยจะต้องพยายามหาช่องที่จะไว้ปล่อยหมัดเด็ดของตัวเอง ซึ่งคนดูจะต้องสังเกตดีๆว่าแต่ละคนจะแอบหยอดหมัดเด็ดตัวเองลงมานิดๆหน่อยๆแบบแสบๆคันๆพอให้ได้ยินกันค่ะ
อยากจะสร้างมุมมองใหม่ๆให้กับคนทางบ้านได้เห็นนะคะว่าการร้องเพลงแล้วมีความสุขอะ feelings ของในคนในวัยเนี้ยมันออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองดูนะคะ
นกอยากให้คนดูทางบ้านเห็นว่าการเป็นแม่ที่มีความสุขที่มีลูกที่น่ารักอารมณ์มันเป็นยังไงอารมณ์มันเป็นอย่างเราสองคนนี่แหละ
ยังไงก็ให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
ขอกอดหน่อยครับพี่ขอกอดหน่อยครับ
การพบกันระหว่างสองสาวรุ่นใหญ่จากทีมโค้ชก้อง คนแรกนักร้องรุ่นเก่าดีกรีระดับแชมป์คุณไก่จะมา battle กับนักร้องรุ่นใหญ่เจ้าของเสียงลูกคอเก้าชั้นคุณนกเริ่ม battle
Nobody gets too much heaven no more. It's much harder to come by. I'm waiting in line. Oh, you and me, boy, got a lot of love in store, and it flows through you and it flows through me, and I love you so much more than my life. I just see me on forever. Everything we are will never die. Love is such a beautiful thing. Oh, you make my world a summer day. Are you just a dream too Fade away. Nobody gets too much love anymore. It's as high as a mountain and harder to climb. Whoa, you and me, girl, yeah, we got a highway to the sky. We can turn away from the night and day, all the tears you have to cry. You're my life, you're my life. I can see a new tomorrow. Everything we are will never die. Love is such a beautiful thing. When you are to me, the light above, made for all to see. Our precious love. Nobody gets too much heaven no more. It's much harder to come by. I'm waiting in line. Nobody gets too much love anymore. It's as high as a mountain and harder to climb. Nobody gets too.
สุดยอดมากๆเลยนะคะกับสองดีว่าของเราค่ะ พอใจบอยค่ะเป็นไงบ้างคะ
คือ นั่งดูแบบตะลึงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันแทบจะแบบว่าสมบูรณ์แบบ พยายามจะคือถ้าเป็นคู่อื่นๆที่ผ่านมาเราจะนั่งลุ้นกับน้องๆแล้วก็แบบ เฮ้ยมันไม่พลาดตรงนี้เอ้ยมันพลาดนิดพลาดหน่อยมันโอ้แต่นี่คือแบบมันไม่มีแผลเลยสักแผลครับมันมันเนียนกริบมันแบบ ทั้งอารมณ์ทั้ง ความเข้ากัน ทั้งน้ำเสียงคือทุกสิ่งทุกอย่างมัน โอ้โห ขนลุกไปหมดเลยครับ ขอบคุณมากครับที่มาวันนี้ครับผมครับ
ขอบคุณโค้ชจอยบอยค่ะ โค้ชสิงโตล่ะคะ
ผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับ โอ้โห เป็นโชว์ที่มหัศจรรย์มาก ไม่เคยเห็นแบบนี้สดๆมาก่อน คือ ถ้าให้ไปดูนี่คงต้องเสียสตังค์ซื้อบัตรไปเยอะมาก เพื่อที่จะได้ดูคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ วันนี้มีโอกาสได้มานั่งตรงนี้ ขอบคุณรายการ The Voice มากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ทั้งสองคนที่ทำโชว์มาดีมาก ให้ศิลปินรุ่นหลานอย่างผมได้ ได้นั่งชมรู้สึกมีความสุขมากๆ ที่ได้ฟังเพลงของพี่ทั้งสองคนครับ
รู้สึกแก่มาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณโค้ชสิงโตค่ะโค้ชเจ้าของทีมเป็นยังไงบ้างคะ
อย่างแรกขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยครับ ผมรู้สึก พี่ทั้งสองคนเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในทีมผมนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ผมได้มีโอกาสเป็นโค้ช นักร้องที่เรียกว่า สุดยอด คู่หนึ่งของเมืองไทยนะครับ ก็อย่างที่โจอี้บอกนะครับผมก็หาที่ติ หาแผลไม่เจอ ไม่มีอะไรที่ ที่จะติได้เลยนะครับทั้งทั้งสองท่านเลยนะครับยินดีมากครับที่ได้ร่วมงานกันกับพี่ทั้งสองคน ขอบคุณนะครับ
เชื่อว่าพี่ก้องจะต้องลำบากใจนะคะและตอนนี้พวกเราทุกคนก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ถึงเวลาที่พี่ก้องจะต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
ผมขออนุญาตเลือก ขออนุญาตเลือกพี่ไก่ครับ
คุณไก่นะคะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เก่งมาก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 
ตอนนี้นะคะอยากจะให้คุณนกพูดอะไรกับโค้ชก้องสักนิดนึงค่ะ
ก็อย่างที่นกเคยบอกนะคะว่าทั้งชีวิตนกไม่เคยประกวดร้องเพลงที่ไหนเลย และก็นี่ก็เป็นโอกาสแรกที่นกมาประกวดร้องเพลง และนกก็ไม่เคยหวังมากไปกว่านี้นกหวังแค่นี้และนกก็สมหวังแล้ว อยากจะขอบคุณพี่ก้องมากๆขอบคุณพี่ๆโค้ชทุกคนที่ สร้างกำลังใจให้นกเพราะนก ไม่เคยมั่นใจในศักยภาพในการร้องเพลงของนกเท่าที่ควรที่เคยผ่านมา แต่วันนี้พี่ก้องพี่ๆโค้ชทั้งสี่คนได้เรียกความมั่นใจของนกกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
วันนี้พี่นกทำให้เราเห็นแล้วนะคะว่าพี่นกสุดยอดมากๆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากกดอ่ะ โอ้โห เสียดายเขาอะ ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นเป็นช่วงโมเมนต์ที่มันขัดใจตัวเองมากแบบว่ามือแบบว่าอยากจะกดแบบอยากจะกดแต่แบบ คือมันเป็นกติกาก็ต้องห้าม ไม่รู้จะโทษอะไร นอกจาก กาลเวลาและบุพเพสันนิวาสจริงๆที่ที่มัน ไม่ทำให้เราได้เจอกัน สุดท้ายก็ได้แต่เก็บไว้ในความทรงจำครับ
ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย
อยากกดอ่ะ อยากได้อ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ แล้วให้ทำไง
ขอบคุณครับ
ก็ไม่เสียดายชีวิตเลย
เรียกกรรมกรได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
รอบ battle ทั้ง สี่ สัปดาห์จบลง และนี่คือโฉมหน้าของสมาชิกในแต่ละทีมทั้ง แปด คน การแข่งขันรอบต่อไป รอบน็อกเอาท์ จาก แปด คนจะเหลือเพียง สี่ โค้ชทั้ง สี่ จะต้องลำบากใจในการเลือกลูกทีมเข้าสู่รอบต่อไปมากขึ้น
เลือกยาก ผมขออนุญาต
ผมขอเลือกคุณ
ในสัปดาห์หน้า